วันหยุดที่บ่ได้หยุดเพราะคิดหาแต่แนวเฮ็ดกิน และเมนูกินเที่ยงมื้อนี้ก็คือตำบักหุ่ง ปีนึงมี สามร้อยหกสิบห้า มื้อ กินตำบักหุ่งไปแล้ว สามร้อยหกสิบ มื้อ แมตช์นี้โชว์ฝีมือตำเองแบบแซ่บๆ ใส่เม็ดผักเกษตรหลายๆ เพิ่มออปชันด้วยปูนาดองกับบักหอยเชอรี่ ก่อนสิไปตำบักหุ่งมาต้มหอยเชอรี่ไว้ซะก่อน เพราะมักให้มันหอมๆใบบักหูดมันจั่งบ่คาว
จากนั้นก็ตามด้วยหน่อไม้ ความจริงเพิ่นต้มมาแล้วล่ะ แต่เราบ่สบายใจก็เลยเอามาต้มอีก <laughs> ในส่วนของปูนาดองที่แรกก็ว่าสิใส่เลย คิดไปคิดมาต้มสุกดีกว่า
เส้นบักหุ่งเราก็สิใช้แนวขูดขูดเอาเพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็ว เสร็จแล้วเราก็สิมาตำเครื่องบักพริก บักเขือเทศ บักนาว แล้วก็บักกอก ปรุงรสด้วยผงวิเศษกับน้ำอมฤต บีบบักนาวตบท้ายสิได้หอมหอม จากนั้นก็ทำการยั่วยั่วยั่วให้เข้ากันเครื่องเข้ากันดีแล้วเราก็สิมาทำการจัดจานเตรียมเสิร์ฟได้เลย
พอ
บอกเลยว่าจานนี้มันโซนัวแรงนี่ โรยด้วยเม็ดผักเกษตรนิดนึง นั่น จบเลิศโซนัว ไป ไปกินกันเลย